มาค่ะทุกคน เครื่องความจำเต็ม เครื่องอืด เครื่องช้า แก้ยังไง ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่า จากนั้นนะคะเรามาดูตรงนี้ก่อนค่ะ เอ่อ การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ อ่า ตรงนี้ดูนะคะ ที่จัดเก็บข้อมูลจะมีอยู่ ห้าสิบเก้าจุดสาม กิกะไบต์นะคะ เดี๋ยวเราลองไปลบไฟล์แคชกันดูค่ะ เข้าไปที่แอปนะคะ อันนี้จะเป็นแอปที่เรามีไว้ในเครื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาแอปที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ แอป Facebook ค่ะ อ่า เรามาที่ที่เก็บ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แคชนะคะ ลบแคชค่ะ
เอ๊ะสวัสดีครับ
โอเค
มีใครอยู่ไหม
อ่า แอปต่อไปนะคะ เอ่อ Gmail ค่ะ ใช้งานบ่อยเหมือนกัน อ่า ที่เก็บนะคะ เห็นไหมคะ ลบแคชค่ะ อีกอันนะคะ ลองไปดูสักอีกอันหนึ่ง ที่ใช้งานบ่อยๆ อ่า โฟโต้นะคะ ที่เก็บเหมือนเดิมค่ะ ลบแคช โอเค จากนั้นกลับไปดูเมื่อกี้นะคะ การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ เห็นไหมคะ เมื่อกี้ ห้าสิบเก้าจุดสาม นะคะ ตอนนี้กลายเป็น ห้าสิบเก้าจุดหก ค่ะ เห็นไหมคะ วิธีนี้ง่ายมากเลย ถ้าใครสนใจเอาไปใช้กับตัวเองได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ